สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานในโอกาสวันปากีสถานของสาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานในโอกาสวันปากีสถานของสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความว่า พณท่านนายอาริฟ อาวี ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานกรุงอิสลามาบัด ในโอกาสวันปากีสถาน ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวปากีสถาน ตลอดระยะเวลาเจ็ดทศวรรษของความสัมพันธ์ฉันมิตรที่แนบแน่นระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานแสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ถึงการพัฒนาความร่วมมืออย่างเข้มแข็งของทั้งสองประเทศ ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความเข้าใจอันดีและความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันจะทำให้สัมพันธไมตรีและความร่วมมือโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้าการท่องเที่ยวและการศึกษาเจริญงอกงามยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่การฝึกส, สนามยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกศูนย์การทหารราบอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทอดพระเนตรการฝึกภาคสนามของนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่สี่รุ่นที่เจ็ดสิบเอ็ดประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองร้อยห้าสิบสอง นายเป็นการฝึกหลักสูตรการรบแบบจู่โจมเริ่มทำการฝึกตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อปรับพื้นฐานทางทหารให้กับนักเรียนนายร้อยทั้งแบบบุคคลและเป็นหน่วย มีหน่วยและเหล่าสายวิทยาการเป็นผู้ทำการฝึกในภูมิประเทศที่เหมาะสมและเพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะผู้นำความแข็งแกร่งตลอดจนให้มีความคุ้นเคยกับภูมิประเทศสามารถอดทนต่อความยากลำบากให้สมกับที่จะเป็นผู้นำหน่วยทหารในอนาคต และเพื่อตรวจสอบประเมินผลการศึกษา สำหรับหลักสูตรดังกล่าวแบ่งการฝึกเป็นสามภาคคือภาคที่ตั้งและป่าที่ราบ ยี่สิบสี่ วันทำการฝึกปฏิบัติในวิชาอาวุธ วิชาฝ่ายอำนวยการวิชาหน่วยทหารขนาดเล็ก ภาคป่าภูเขา ยี่สิบสาม วันทำการฝึกปฏิบัติในวิชาสื่อสารวิชาการปฐมพยาบาลในสนามการฝึกตามสถานการณ์ระดับหมวดปืนเล็ก ภาคป่าที่ลุ่มทะเลและการรบในพื้นที่สิ่งปลูกสร้าง ยี่สิบเอ็ด วันทำการฝึกเรื่องการดำรงชีพในทะเลการใช้เรือยางการสละเรือใหญ่การฝึกปัญหาตามสถานการณ์ต่อเนื่องในพื้นที่ชายฝั่งทะเล การปฏิบัติร่วมกับอากาศยานใช้การเคลื่อนย้ายทางอากาศการแทรกซึมจากทางบกทางน้ำและทางอากาศ โดยวันนี้เป็นการฝึกในเรื่องหน่วยทหารขนาดเล็กปฏิบัติการทางยุทธวิธีโดยปฏิบัติร่วมกับอากาศยานมีสาธิตการไต่ลงทางดิ่งจากเฮลิคอปเตอร์การโจมตีโดยฉับพลันและการส่งกลับสายแพทย์ทางอากาศ นอกจากการฝึกทางยุทธวิธีแล้วนักเรียนจะต้องทดสอบร่างกายและทดสอบกิจเฉพาะอาทิการเดินเร็วประกอบเครื่องสนามระยะทางไกลการว่ายน้ำชุดจู่โจมการทดสอบสนามชุดปฏิบัติการรบและการยิงปืนด้วยกระสุนจริง ทั้งนี้การปฏิบัติการของหน่วยทหารขนาดเล็กปฏิบัติการเป็นอิสระเป็นกำลังที่จัดจากหน่วยเฉพาะกิจพันจู่โจมมาจากเหล่าทหารราบซึ่งเป็นกำลังรบหลักที่รุกเคลื่อนที่เข้าหาข้าศึกด้วยการเดินเท้าและทำการยิงด้วยอาวุธประจำกายจนถึงการต่อสู้ในระยะประชิดเข้าทำลายข้าศึกและแย่งยึดภูมิประเทศเพื่อนำชัยชนะมาสู่สมรภูมิในขั้นสุดท้ายได้รับสมญานามว่าทหารราบราชินีแห่งการรบ การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงตรวจเยี่ยมการฝึกภาคสนามเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้นักเรียนนายร้อยเกิดความมุ่งมั่นตั้งใจฝึกปฏิบัติและศึกษาวิชาทหารให้ดีเมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้เป็นกำลังสำคัญช่วยปกป้องประเทศชาติให้สถาพรสืบไป จากนั้นเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดหนองตาแต้มอำเภอปราณบุรีในพิธีสมโภชและทรงยกฉัตรเหนือพระประธานประจำอุโบสถพร้อมทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติพระครูประภาสสุตกิจหรือหลวงพ่อนัทอดีตเจ้าอาวาสวัดหนองตาแต้มที่เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และใกล้เคียง ซึ่งวัดหนองตาแต้มเดิมเป็นสำนักสงฆ์ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้รับการยกฐานะเป็นวัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ใช้ชื่อว่าวัดเฉลิมประดิษฐารามต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดหนองตาแต้มเพื่อให้สอดคล้องกับชื่อหมู่บ้านเดิมได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม และมีการพัฒนาวัดเรื่อยมาเพื่อให้เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจของพระสงฆ์และเป็นศูนย์รวมของพุทธศาสนิกชน นอกจากนี้ภายในวิหารกิติกัลยาวันมีพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระสาธิสลักษณ์ของพระบรมวงศานุวงศ์เพื่อให้ประชาชนน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและพระกรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดจนภาพวาดของพระเกจิอาจารย์โดยมีภาพวาดกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ภาพสร้างสรรค์ผลงานโดยนายสุกิจรักษาธรรมจิตรกรซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ของวัดหนองตาแต้มที่ใช้เวลาวาดภาพนานกว่า สิบ ปี ปัจจุบันวัดหนองตาแต้มมีพระครูวิริยาธิการีหรือหลวงพ่อเปียกเป็นเจ้าอาวาสและมีพระสงฆ์สามเณรจำพรรษา สิบเจ็ด รูป
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทอดพระเนตรการรำบวงสรวงท้าวสุรนารีในงานพิธีฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาในงานพิธีฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้ทรงวางพานบายศรีอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีเสร็จแล้วนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาถวายผ้าสบายเพื่อทรงอธิษฐานจิตและพระราชทานผ้าสบายแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเพื่ออัญเชิญขึ้นห่มอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีในโอกาสต่อไป งานพิธีฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีหรืองานย่าโมจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเทิดทูนวีรกรรมท้าวสุรนารีวีรสตรีไทยและปลุกจิตสำนึกให้เยาวชนไทยรุ่นหลังได้ตระหนักถึงวีรกรรมอันกล้าหาญเสียสละและดำรงไว้ซึ่งความรักชาติรวมทั้งส่งเสริมการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่งดงามให้เป็นเอกลักษณ์ของดีของชาวจังหวัดนครราชสีมาและเป็นเทศกาลท่องเที่ยวที่สำคัญตลอดจนเป็นการแสดงศักยภาพการพัฒนาจังหวัดที่มีการพัฒนาความเจริญรุ่งเรืองมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน จากนั้นทอดพระเนตรการรำบวงสรวงท้าวสุรนารีโดยภริยาข้าราชการระดับจังหวัดระดับอำเภอจากส่วนราชการคณะตุลาการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกลุ่มแม่บ้านทั้ง สามสิบสอง อำเภอภาคเอกชนนักเรียนและนักศึกษารวม หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบห้า คน ซึ่งการรำบวงสรวงแบ่งออกเป็นสี่ช่วงได้แก่ช่วงที่หนึ่งเป็นบทนำเข้าสู่การแสดงช่วงที่สองเป็นบทถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีด้วยดนตรีมโหรีโคราชเพลงช่องลมโซยท่ารำแบบมาตรฐาน ช่วงที่สามเป็นวัฒนธรรมพื้นถิ่นเพลงรำโทนเฉลิมฉลองสถาปนาเมืองนครราชสีมาครบ ห้าร้อยห้าสิบห้า ปีท่ารำแบบพื้นบ้านโคราช ช่วงที่สี่เป็นการรำตีบทประกอบทำนองสรพัญญะกล่าวถึงวีรกรรมของท้าวสุรนารี นอกจากนี้ภายในงานยังมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของดีเมืองโคราชย้อนยุคการแสดงสื่อผสมแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์เกี่ยวกับวีรกรรมย่าโมการจำหน่ายสินค้าโอท็อปตลอดจนนิทรรศการและบูธประชาสัมพันธ์ของส่วนราชการ
พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลทรงเป็นประธานในพิธีมอบถ้วยรางวัลพระราชทานและประทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีพลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปยังหอวชิราวุธานุสรณ์หอสมุดแห่งชาติในการประทานถ้วยรางวัลพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแก่นักเรียนโรงเรียนพนมมาศพิทยากรจังหวัดอุตรดิตถ์และโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีที่ชนะเลิศการแข่งขันตอบปัญหาประวัติศาสตร์พระราชประวัติพระราชกรณียกิจและประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวเนื่องกับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี พร้อมทั้งประทานถ้วยรางวัลพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแก่นักเรียนโรงเรียนเพชรรัตนราชสุดาจังหวัดสระแก้วและโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการเรียนรู้มหาธีรราชปรัชญาผ่านกระบวนการผลิตภาพยนตร์สั้นในหัวข้อทำดีดีกว่าขอพรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ซึ่งมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาจัดการแข่งขันขึ้นเพื่อส่งเสริมการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยอย่างสร้างสรรค์ทั้งยังเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนนักศึกษาตระหนักรู้ที่จะเสริมสร้างคุณลักษณะพลเมืองดีได้รับความรู้ทางประวัติศาสตร์อย่างถูกต้องก่อให้เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นพลเมืองไทย พร้อมกันนี้ได้ประทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์แก่นักเรียนนักศึกษาในเครือข่ายสถาบันการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีพร้อมประทานเงินสนับสนุนกองทุนในพระนามแก่สถาบันการศึกษาในเครือข่าย ทั้งนี้รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์เป็นรางวัลที่มอบให้กับนักเรียนตัวอย่างที่เรียนดีและประพฤติดีเพื่อเป็นกำลังเสริมสร้างความมุ่งมั่นในการพัฒนาสติปัญญาและอุปนิสัยให้สอดคล้องตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรี วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปติดตามการดำเนินงานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรี ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษาจำนวน สองร้อยห้าสิบหก โครงการในพื้นที่ แปดร้อยห้า หมู่บ้านของจังหวัดจันทบุรีระยองและตราด และอยู่ระหว่างดำเนินการในปีนี้อีก สี่สิบสอง โครงการใน เก้าสิบเก้า หมู่บ้าน พร้อมกับติดตามการพัฒนาระบบบริหารจัดการในการยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น ในบ่ายวันเดียวกันรับฟังการบรรยายสรุปกิจกรรมการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมซึ่งเป็นการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติจริงในพื้นที่ชุมชนเพื่อบ่มเพาะให้นักศึกษามีทักษะชีวิตที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษาเป็นการส่วนตัวเกี่ยวกับการดำเนินการบริหารและงานกิจกรรมโครงการต่างๆเพื่อยกระดับศักยภาพและคุณภาพชีวิตของนักศึกษา ก่อนลงพื้นที่ตำบลเขาบายศรีอำเภอท่าใหม่เพื่อเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยอาทิการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์จากเห็ดต้นกกเสือจันทบูรณ์และการใช้โมเดลเศรษฐกิจแบบ บี ซี จี เพื่อยกระดับรายได้ให้ชุมชน
องคมนตรีประชุมติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ที่ศูนย์วิจัยและการพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อรับฟังผลการดำเนินงานในการพัฒนาการเกษตรคือดินโดยมีการอบรมพัฒนาศักยภาพหมอดินอาสาจัดอบรมการผลิตปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพแก่เกษตรกรในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งเริงแม่สะป๊อกพระบาทห้วยต้มและแม่แฮส่งเสริมการผลิตและการใช้สารอินทรีย์ในพื้นที่โครงการหลวงทั้ง สามสิบเก้า แห่งปรับปรุงบำรุงดินและป้องกันการชะล้างพังทลายของดินด้วยหญ้าแฝกโดยมีเป้าหมาย เจ็ดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นสามพัน กล้า ในด้านการป้องกันยาเสพติดมีการจัดทำคู่มือวัคซีนวัยรุ่นโครงการหลวงเพื่อสนับสนุนอาชีพอาทิจัดอบรมการเพาะกล้าแก่เยาวชนนักเรียนในพื้นที่ของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่สะป๊อกอำเภอสันป่าตองอบรมการผลิตอาหารหมักสุกรเพื่อลดต้นทุนพัฒนาผลิตภัณฑ์หัตถกรรมชนเผ่าในพื้นที่ของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงขุนวางอำเภอแม่วางอาทิการจักสานตะกร้าการทำไม้กวาดดอกหญ้า ด้านการพัฒนาต่อยอดหัตถกรรมชนเผ่าสี่ด้านทั้งการวิจัยนวัตกรรมมีการคิดค้นเครื่องมือทอผ้าแบบกึ่งอัตโนมัติการพัฒนาผลิตภัณฑ์บนพื้นฐานภูมิปัญญาการเสริมสร้างเศรษฐกิจครัวเรือนและการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาและในปีนี้มีแผนต่อยอดการประกวดนักออกแบบชนเผ่าดีไซเนอร์จากดอยสู่ดาวพร้อมเตรียมจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ผ้าทอกะเหรี่ยงย้อมสีบ้านเลอตอและมีการจัดกิจกรรมวันถ่ายทอดองค์ความรู้การปลูกคีนัวโดยผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมกิจกรรมในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สถานีเกษตรหลวงปางดะอำเภอแม่แจ่ม
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณกมลวรรณสุนทรธรรมดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ